สวัสดีครับน้องๆ พี่มีข่าวดีจะมาบอกน้องๆนะ
เย
เอ้้ทางไทยบัดดี้คิดนะคิดไทยบัดดี้เนี่ยเขาส่งการ์ดออกไทยแวนการ์ดด้วยก็ต้องเป็นคิดนะคิดนะเนาะ
ถูกต้องแล้วครับ
เขาส่งมาให้พี่ส่งของ promo ต่างๆมาเต็มเลย
ดึงดึง
ให้พี่มาส่งเสริมการขายพี่เอามาแจกพี่จะไม่ขายเลย มันมีบางส่วนให้ขายได้แต่พี่ไม่ขายแจกแม่งทุกอย่างเลยเอันงี้ ใครที่ซื้อ Shopee ใน Shopee พี่นะ หรือ Lasada หรือว่าหน้าร้านพี่ ทุกๆ สองร้อยห้าสิบบาท จะได้การ์ดหนึ่งใบ
ทุกๆเท่าไหร่นะครับ อีกที
ทุกๆ สองร้อยห้าสิบ บาทได้หนึ่งใบ ถ้าซื้อ
อ่า
ห้าร้อย ได้สองใบซื้อ
สองใบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ สามใบ
แต่ว่าบอกก่อนว่าใน Shopee กับ Lasada ไม่นับราคาส่ง
อ่าก็คืออย่างเช่นสมมุติว่า
ต้องเป็นราคาของ
บัดดี้พี่ขายกล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซื้อสองกล่องก็เป็น สองร้อยสี่สิบ บวกค่าส่ง สามสิบ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ เราจะไม่บวกค่าส่งนะครับ เราแต่ค่าของล้วนๆนะ
ครับผม
ก็เท่ากับซื้อถ้าซื้อสองกล่อง สองร้อยสี่สิบ ก็ได้ใบเดียว เออสองร้อยสิบไม่ได้สักใบเลย
เฮ้ยสองร้อยสี่สิบยังไม่ถึงอ่า ยังไม่ถึง
เราก็ไปหยิบซองอีก สิบห้า บาทมาก็ก็จะถึง สองร้อยห้าสิบ เห็นไหม
อ่า
แต่แต่ถ้ารวมขนส่งเราไม่เอานะ พี่จะแจกแจกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพี่จะให้ดูอะไรบ้าง พี่จะแจกจนกว่าของจะหมด
ครับผม
แต่ก็มาเยอะพอสมควรแต่ว่ารีบซื้อนะ ตั้งแต่วันนี้คนที่ซื้อ Shopee พี่ตั้งแต่ วันนี้พี่ที่เริ่มส่งของวันนี้
อ่าได้ไปแล้ว
พี่ให้ไปก่อนแล้ววันนี้ให้ไปเลย อ่า เรามาดูกันดีกว่ามา มีอะไรบ้างมามามา
แสดง
มองเห็นชัดไหม
นี่ชัดครับ
อ่า ให้ดูแบบ ทีละอ่าแผนไปแผนไปแผนไป
อ่าได้ โอ้ มีลิงจ็อกก้า
แผนไปแผนไป
<laughs> เฮ้ยบางตัวนี้ก็เก่าเหมือนกันนะเนี่ย เก่าหายาก
พวกนี้พี่จะสุ่มนะครับ
นี่
ชอบไหนฟอยหรูไม่หรูอันนี้จะเป็นนี่เป็นแวนอ่าบัดดี้ก่อนไอ้ทุยเป็นแวนการ์ดก่อน
ข้างบน อ่า ข้างบนเป็นบรรยากาศก่อน
นี่ต่อไป
โอ้โหแต่ละตัว
ไหนบัดดี้โอ้ยโอ้ย
ยังมาไม่ถึงพี่
อาจจะไม่ถึงนี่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 โอ้ยใบนี้โอ้ยเรือฟอย
อ่า เดี๋ยวนี้ไม่ไม่
บอกเลยว่าฟอย
แถวนี้หลุดไปนิดนึงเมื่อกี้
อ้าวโห
แหมตาตาตากล้อง ขออภัยนะครับ
ก็ก็ก็มึงแหละ
ตากล้อง <laughs> โอ้พัตตี้
นี่ดาบมาด้วยนี่ นี่ไหนอาโทล่าอาโทล่าอันไหนวะอ่า
อ่า ดูดูกันดู
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เฟรม ไอ้มิสเตอร์เพมมันอยากได้มากมันยังไม่มาร้านพี่เลย
โอ้โห
บอกว่า
มีมิเซเรียด้วย
พี่ครับบอกไอ้นกมิสเตอร์เพมบอกพี่พงษ์ครับ เวลาเพมซื้อนี่ได้เลยปะครับไม่ได้ครับน้องต้องสุ่มนะครับ เป็นใครก็ต้องสุ่มนะครับนี่นี่นี่ดาบนี่คือแถวเนี้ยแถวไหนวะแถวตรงจำไม่ได้ละ อันเนี้ยบางใบที่พี่ขายได้เนี่ยพวกเนี้ยแต่ว่าพี่ไม่ขายพี่แจกอย่างเดียวสุ่มนะพี่จะสุ่ม จนกว่าของจะหมด ย้ำนะย้ำนะ แจกทั้ง Shopee ทั้ง Lasada แล้วก็ ที่ร้าน หน้าร้านด้วย อ่าพอด
โอเคกลับมา
อ่ะมา วิธีซื้อของพี่ทาง Shopee ทำไงไป
แทนทันทันนะครับเข้ามาที่ช่องร้านการ์ตูนพี่พงษ์นะครับ
อ่าถ้าดูคลิปพี่อยู่นะครับปึ๊บแล้วไงต่อ
อ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจอดับพี่ ทำไมนะ ไม่นะ
โอ้โหพี่พงษ์ไม่ต้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำได้ครับ พี่พงษ์ไม่ต้องครับ
<laughs> โอเค นี่ครับผมเมื่อเข้ามาดูอยู่นะครับมันจะมีสามเหลี่ยมทองคำน้องจำได้ไหม
กระดิกกระดิกหน่อยกระดิกให้น้องเขาเห็นหน่อยตรงนี้เออนี่นี่
ตึ๊ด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  กดโป้งไม่ลง
สามเหลี่ยมมหัศจรรย์
อ่าลงละลงละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยหายไปไหนโอ้อันนี้แหมพี่บอลเมา
เฮ้ยอย่าเล่นเนี่ยเฮ้ยเอาจริงๆดิ
อ่ามาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับลิงก์แรก Shopee เข้าไปซื้อของได้ที่ Shopee
คลิกไปได้เลยถ้าจะซื้อ
ลิงก์ที่สอง Lasada ลิงก์สามไปที่เพจพี่พงษ์แล้วก็ลิงก์ที่สี่เป็นวิธีสมัครนะครับสำหรับใครที่
สมัครแล้วก็ซื้อของทาง
อ่า
Shopee ยังไม่จบนะอย่าเพิ่งปิดนะ
เอ๊ะเอ
เดี๋ยวพี่มีพี่มีข่าวสารแจ้งอีก
มีอะไรครับ
อ่าต่อไปนี่ ต้อนรับ การไล่ของออกไปของโควิดอ่าเดี๋ยวดูนี้เปิดใครจะ
อ่า
pause แล้วสแกนอ่าปรับโฟกัสหน่อย
สแกนไลน์ โฟกัส
ใครจะ pause แล้วโฟกัสนะ
เนี่ย
อ่าขึ้นอีกหน่อยใช่ไหมเอายัง
อ่าโอเคโอเค เขียนมานิดนึง มันเอียงอยู่ เดี๋ยวผมถือให้เอง
มาผมไม่เห็นนะมันก็จัดทีเฮ้ย
อ่าเดี๋ยวผมถือให้เองโอเค โอเคประมาณนี้ครับเผื่อใครพอสสแกน
อ่ะ อ่ะ pause ไว้แล้วก็ไปสแกนคือไอ้สแกนตัวเนี้ยมาสแกนที่หน้าร้านพี่ได้คืออันนี้อ๋อลืมบอกไปอันนี้เป็น อ่าเป็นตัวที่เล่นเล่นผ่านออนไลน์วิดีโอลิงก์
ครับ
กับเพื่อนใครที่เข้าไปนี้แล้วก็เห็นในนี้เขาบอกมานะครับบอกว่าอาจจะเจอละครตัวละครลับคือพี่เดย์กับพี่ซุปอาจจะมานั่งเล่นกับพวกน้องๆแต่ถ้ามาที่ร้านพี่เนี่ยใครมาสแกนต่อหน้าให้พี่เห็นเนี่ย
ฮั่นแน่
นี่เลยหรือว่าหรือว่าใครสแกนไปแล้วมาให้พี่ดูเนี่ยพี่จะแจกการ์ดใบนี้นะครับ ที่หน้าร้านนะ ออนไลน์ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยมันวิ้งวิ้งมากเลยโอ้โห
สามใบเลือกเอาพี่จะสุ่ม
เฮ้ย
ประมาณนี้ สำหรับใครที่ออกจากบ้านเล่นไม่ได้ก็วิดีโอคูวิดีโอคอล
คูล
เออเล่นกันประมาณนั้นไปแล้วขี้เกียจยื่นเยอะอย่าลืมนะทุกสองร้อยห้าสิบบาทแจกสุ่มหนึ่งใบ
ข้อข้อ คูล นัก ฮั่นแน่
ทั้ง Shopee ทั้ง Lasada แล้วก็หน้าร้าน
ครับผม
ห้าร้อยได้สองใบพันหนึ่งได้สี่ใบแล้วแต่ไม่รวมค่าขนส่งไปแล้วแจกจังหวะของจะหมดบ๊ายบาย
ครับผม ล้างมือบ่อยๆนะครับ